ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ค่าย พี จี นะคะกับเกม JourneyToTheWealth ของเรานะคะหรือว่าไซอิ๋วนั่นเองนะคะทุกคนทุนวันนี้ก็ สามพัน บาทนะคะเพื่อนๆ ก็เกมนี้นะคะเป็นเกมเก่าแล้วแหละนะทุกคนเราก็จะมาขอย้อนวันวานกันนิดหนึ่งนะคะขอมารีเกมกันสักหน่อยนะคะ พี จี นะได้ข่าวว่าช่วงนี้ปล่อยเหลือเกินนะคะก็ขอมาลองเล่นเกมเก่าๆล่างๆบ้างนะคะเดี๋ยวคนลืมนะคะทุกคนนะอืมก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดอ่าคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะมามาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลของเขากันสักนิดหนึ่งนะคะก็จะมีตัว Y นะคะ scatter นะคะแล้วก็จะมีตัวอ่าละครของเราทั้งหมดสี่ตัวนะคะทุกคนอืมก็จะมีตั้งแต่จ่ายแพงที่สุดนะคะรองลงมาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อักษรเนาะเออแล้วก็จะมีฟีเจอร์เกมของเขานะคะทุกคน <coughs> บอกก่อนเลยนะคะว่าฟีเจอร์เกมของเขาเนี่ยดีมากๆนะคะทุกคนถ้า มันได้วายทั้งหมดสี่ตัวนะเพื่อนอืมบอกเลยสุดจริงคลิปนี้มา เดี๋ยวมาดูกันเราจะได้กำไรจากเกมนี้เนี่ยสักเท่าไหร่นะคะทุกคนเนาะเออมาหลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะคะอยากลองเล่นนะคะไม่ไม่ต้องอยากลองเล่นเกมนี้หรืออยากลองเล่นเกมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนก็กดคลิกเข้าไปสมัคร user นะคะกันได้เลยนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะฝากหนึ่งร้อยนะคะรับเพิ่มไปเลยอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นสองร้อยนะเพื่อนๆถ้าสนใจก็นั่นแหละนะคลิกลิงก์เข้าไปกันได้เลยนะคะทุกคน <coughs> มาเดี๋ยวเรานะคะจะหมุน auto ไปสักแปดสิบรอบนะคะเพื่อนๆ bet สี่สิบห้าบาทนะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะก็อวยไปเยอะอยู่ว่ามันแตกดีมากๆนะคะทุกคนนะอืมมาดูกันเนี่ยถ้าได้กำไรเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ พี จี ปล่อยนะคะทุกคน ก็จะเช้าแล้วนะคะยังไม่ได้นอนเลยนะคะนอนไม่หลับนะคะก็อ่ะไหนๆก็ไม่นอนแล้วนะมาปั่นเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าได้กำไรจะแจกเครดิตฟรีด้วยเนี่ยอุ้ย scatter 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 ทุกคนภาวนาให้มันเข้า โอ้โห สวยหยุดตรงที่พอดีเลยนะคะทุกคนมาเราเข้า free spin เนี่ยทุกคนเข้าตั้งแต่สองนาทีแรกเลยนะคะมาได้มาแปดฟรีนะคะเพื่อนๆ มาที่เหลือก็ขอลุ้นกันแล้วกันนะคะ อุ๊ย นี่ถ้าเราได้วายนะมันจะเพิ่มฟรีให้เราโอ๊ย มันจะเพิ่มฟรีให้เรานะคะทุกคนอืม อุ้ยเหลือสองรอบแล้วจะได้หรือเปล่าเอ้ยสวย มาฟรีมาเพิ่มสองรอบนะคะแล้วมันก็จะเป็นตัวสีทองให้เราเว้ยทุกคน แล้วถ้ามันมีตัวอย่างเงี้ยมันก็จะปรับเป็น วายให้เราหมดเลยนะซึ่งมันดีมากๆถ้ามันทองทั้งสี่ตัวนะคะเพื่อน เอ้ยมาเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะคะ เอาชึบไอ้ได้ฟรีมาอีกสองจ้า สวยๆทองสองตัวแล้วทุกคนหมูมาลูกหมู เอ้ยโอ้โหดู สองร้อยหกสิบแปดบาทนะคะ ปึ๊บร้อยห้าสิบบาท ได้วายไหมอุ้ยน่าจะไม่ได้แล้วแหละทุกคนเหลืออีกรอบเดียวเอง โอเคน่าจะไม่ได้วายนะแต่อย่างน้อยก็อู้หูย เงินรางวัลก้อนโตมาจ้าทุกคนได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่โอ้โห เลิศเลิศเลิศนะคะโอ้โหรางวัลเมกะนะคะ อุ้ย โอ้โห มาจ้ารางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะคะเพื่อนๆนี่นี่ยังไม่ทองทั้งสี่ตัวนะคะ สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะทุกคน อุ้ยคือมันจึ้งมากมันเลิศมากเนี่ยทุกคนบอกก่อน ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด นะคะเข้าฟรีทั้งหมดสิบสองครั้งนะคะเพื่อนๆอุ้ยคือมันดีนะเออแป๊บเดียวนี่ก็คือได้กำไรมา สี่พัน แล้วนะคะทุกคน กำไร สี่พัน เลยนะเว้ยก็คือก็คือได้กำไรมาแบบอืมก็เยอะอยู่นะ สี่พัน เออ สี่พัน ก็เยอะอยู่นะทุกคน เอาไงดีถ้าเพื่อนๆเล่นแบบไม่แบบไม่ไปซีลงซีเรียสอะไรกับกำไรนะวันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะเนาะก็แค่มาปั่นเอาแบบเอาขำๆก็ไม่คิดว่าจะได้กำไรขนาดนี้นะเพื่อนๆ เหตุผลก็คือนอนไม่หลับนั่นแหละนะคะก็เลยมาลองปั่นดูเนาะยังไงดีอะหรือจะเลิกเล่นไหม หรือจะลองปั่นอีกสักรอบนะคะหรือยังไงหรือเลิกเล่นเลยนะคะทุกคนก็คือได้กำไรมา สี่พัน แล้วก็ก็ปั่นแล้วก็ได้แล้วก็พอแล้วกันนะคะทุกคนนะอืมถ้าเพื่อนๆนะอยากมาลองเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะกดคลิกเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะคะทุกคนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะคอมเมนต์แรกเลยกดคลิกเข้าไปกันได้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะนะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเพื่อนๆที่อยากได้เครดิตฟรีมาจากช่องนี้แคปแล้วก็ add ไลน์เข้าไปหาแอดมินกันได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบาย